ติดตามความเข้มข้นของซีรีส์ I Need Romance นะคะหนึ่งในนักแสดงของเรื่องนี้ก็คือน้องมิ้น มิณฑิตานั่นเองนะคะ เธอก็จะมาเผยว่าเบื้องหลังความสำเร็จของซีรีส์เรื่องนี้มันก็ต้องมีอุปสรรคกันบ้างค่ะ เป็นอีกหนึ่งผลงานแสดงที่น้องมิ้น มิณฑิตาถึงกับบอกว่าภูมิใจที่ได้มีโอกาสได้ทำออกมาอย่างเต็มที่ แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ชื่อว่า I Need Romance รักใช่ไหมที่หัวใจต้องการ ซึ่งเจ้าตัวเผยว่าในทุกๆการทำงานย่อมมีอุปสรรค แต่ภายใต้อุปสรรคทั้งหมด มันทำให้เราได้ผลงานที่ดีขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะมิ้น
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โเรื่องนี้จริงๆแล้วเราต้องยอมรับเลยนะเรามีอุปสรรคเยอะเหมือนกันเราก็ถ่ายทำกันหลายรอบ
อือฮึ อือฮึ
มันคือการที่เราต้องการคุมโทนให้ตัวละครและและเรื่องราวมันถูกดำเนินไปแบบ คุมโทนได้ดีพูดง่ายๆคือเราก็คือได้มีการถ่ายทำแล้วก็ reshoot ในหลายๆฉากกันหลายรอบเหมือนกัน
ค่ะ
เอาจริงๆสำหรับมิ้นท์น่ะก็คือเป็น benefit ไปไปมาๆก็กลายเป็นว่าเราเหมือนเราได้ ได้ได้แก้ตัว เราได้ถ่ายเราได้ถ่าย reshoot มิ้นท์ได้ถ่าย reshoot ฉากในแบบเอ่อในซีนของแบบ ในความสัมพันธ์ของมิ้นกับคู่มิ้นเนี่ย
ค่ะ
ประมาณสามรอบพูดตรงๆไปเลยแล้วก็อ๋อต้อง reshoot อีกแล้วอ๋ออะไรเงี้ยตอนแรกแต่พอเราถ่าย
อืม
รอบสองเสร็จ เราก็รู้สึกทันทีเลยว่าโชคดีนะที่ได้ reshoot เพราะนั้นพอรอบที่สามอะเรายิ่งรู้สึกแบบโอ๊ยแบบ ดีใจจังเลยที่ได้ทำไม่เสียดายเลยที่ได้ reshoot แล้วแล้วมันเรารู้สึกเราภูมิใจกับเรามั่นใจกับผลงานที่ออกมามากขึ้นกว่าเดิมภายใต้อุปสรรคทั้งหลายอ่ะมันกลับกลายเป็น blessing อ่ะมันกลับทำให้เราเราเองก็ได้แบบ ผลงานที่ดีขึ้นอะไรแบบ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะพี่โรสขอบคุณค่ะ
เดินทางมาถึง อี พี แปด เริ่มเข้มข้นขึ้นนะครับ เมื่อการสารภาพว่าจริง ๆ แล้วที่ชวนน้าใจมาดูละคร เพราะว่าอยากให้คริสเสียใจ แต่กลายเป็นน้าใจที่เสียใจมาก โดยมีอลานคอยปลอบใจแล้วก็กอดน้าใจเอาไว้ครับ
สรุปว่าเธอเกลียดฉัน เพราะว่าฉันเด่นกว่าเธอ
เปล่า ฉันเกลียดเธอ เพราะเธอทำกับฉัน ทั้งๆที่ฉันคิดว่าเธอคือเพื่อน
เราสองคนน่ะ จบกันตรงนี้เถอะ
ผมผิดเอง ผมควรจะรู้ว่ายังไงคุณก็ไม่เปลี่ยน
ผมโล่งใจนะที่คุณยังร้องไห้เป็น
เรื่องราวจะสนุกแค่ไหนต้องรอติดตามรักใช่ไหมที่หัวใจต้องการ I Need Romance ออกอากาศทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา สอง ทุ่มทาง True Asian Series เอช ดี ช่อง หนึ่งสองศูนย์ และ สองสามเก้า หรือจะชมทางออนไลน์ก็ได้นะคะที่ True ไอ ดี Plus ค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fan Page ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ